วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัท PSG Corporation หรือ PSG กันครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการรับเหมาก่อสร้าง ที่ตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ที่น่าสนใจมากๆ เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสกันดูครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของบริษัทนี้เป็นยังไง แล้วก้าวต่อไปของพวกเขาจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน โอเคครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้เราจะเริ่มกันตั้งแต่ทำความรู้จักตัวตนของ PSG กันก่อนเลย จากนั้นจะพาไปดูเรื่องสำคัญมากๆ นั่นก็คืองบการเงินเพื่อเช็คสุขภาพของบริษัทกันหน่อย แล้วค่อยไปดูกันที่แผนการเติบโตในอนาคตที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆเลยครับ และแน่นอนเราจะมาเทียบให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อน พร้อมกับชี้ให้เห็นความเสี่ยงที่ต้องจับตาดู เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบชัดๆครับ เอาละครับคำถามแรกเลย PSG คือใครกันแน่ แล้วพวกเขาเชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษ ต้องบอกว่า PSG นี่เก๋าเกมมากครับ อยู่ในวงการก่อสร้างมามากกว่า 40 ปีแล้ว โดยเขาเป็นผู้รับเหมาในรูปแบบที่เรียกว่า EPC หรือ Engineering Procurement and Construction ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือให้บริการแบบครบวงจรเบ็ดเสร็จนั่นเองครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบทางวิศวกรรม จัดหาวัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงลงมือก่อสร้างโครงการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม โรงไฟฟ้า หรืออาคารขนาดใหญ่ คือมาที่เดียวจบเลย ทีนี้มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆ และเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือโครงสร้างรายได้ของบริษัท พอเห็นตัวเลขในแผนภูมินี้แล้วน่าจะชัดเจนเลยว่า โหรายได้เกือบทั้งหมด หรือ 99%ของ PSG มาจากที่เดียวเลยครับ คือที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นการพึ่งพิงรายได้จากแหล่งเดียวที่สูงมากๆ ซึ่งมองได้ 2 มุมนะครับ มุมหนึ่งคือความเชี่ยวชาญในพื้นที่นั้นๆ แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นประเด็นเรื่องความเสี่ยงที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ เอาล่ะครับ รู้จักตัวตนกันไปแล้ว คราวนี้เรามาตรวจสุขภาพการเงินของ PSG กันบ้างดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าสถานะทางการเงินของบริษัทแข็งแกร่งแค่ไหน พอเรามาดูผลประกอบการไตรมาส 2 ของปี 2568 เทียบกับปีก่อนหน้า แวบแรกอาจจะดูน่าตกใจนะครับ เพราะว่ารายได้ลดลงไปเกือบ 25%แต่ที่น่าสนใจกว่าคือกำไรสุทธิครับ ที่ลดลงไปถึง 95.1%ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนเกิดคำถามตัวโตๆเลยว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับบริษัทหรือเปล่า แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้กำไรมันหายไปเยอะขนาดนี้ ซึ่งคำตอบเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การดำเนินธุรกิจหลักของเขาเลยนะครับ แต่อยู่ที่เรื่องของหลักการบันทึกบัญชีล้วนๆ สาเหตุหลักจริง ๆ มาจากรายการที่เรียกว่า ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ เป็นจำนวนเงินถึง 126 ล้านบาท ซึ่งมันเกิดจากช่วงนั้น ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นพอดี ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ มันเป็นแค่การบันทึกตัวเลขทางบัญชีลงไปในกระดาษ ไม่ได้แปลว่าบริษัทต้องควักเงินสดจ่ายออกไปจริง ๆ และก็ไม่ได้กระทบกับกระแสเงินสด หรือการทำธุรกิจหลักของเขาเลยครับ มันคล้ายๆกับเวลาเราถือหุ้นต่างประเทศ แล้วค่าเงินมันเปลี่ยนทำให้มูลค่าหุ้นในพอร์ตเราลดลง แต่เรายังไม่ได้ขายหุ้นนั้นออกไปจริง ๆ นั่นแหละครับ และนี่แหละครับคือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางการเงินที่แท้จริงของ PSG ตัวเลข DE ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่แค่ 0.13 เท่าเท่านั้นเอง ซึ่งมันหมายความว่าบริษัทมีหนี้สินน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับส่วนทุนของตัวเอง ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ คือถ้าบริษัทมีเงินทุนของตัวเองอยู่ 100 บาท จะมีหนี้สินอยู่แค่ 13 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งตัวเลขระดับนี้ถือว่าต่ำมากจริงๆ ในอุตสาหกรรมนี้ และเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ที่บอกว่าบริษัทมีความมั่นคงทางการเงินสูง ยังไม่หมดแค่นั้นครับ พอมาดูที่อัตราส่วนทุนหมุนเวียนหรือ current ratio ที่สูงถึง 8.7 เท่า ยิ่งตอกย้ำเรื่องสภาพคล่องที่สูงปรี๊ดเลย ตัวเลขนี้กำลังบอกเราว่าบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เนี่ยมากกว่าหนี้สินระยะสั้นที่ต้องจ่ายถึง 8.7 เท่า พูดง่ายๆก็คือมีความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นได้แบบสบายๆเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งมากๆของบริษัทครับ ทีนี้พอมีรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว PSG ก็ไม่ได้คิดจะหยุดอยู่แค่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแบบเดิมๆนะครับ ตอนนี้พวกเขาวางแผนที่จะก้าวไปสู่บทใหม่ที่ต้องบอกว่าใหญ่กว่าเดิมมากๆ และกำลังจะพลิกโฉมตัวเองครั้งสำคัญเลยทีเดียว เรามาดูกันครับว่าอนาคตที่เขาวางไว้เป็นยังไง แค่ฟังประโยคนี้ที่ว่าปั๊มโซล่า 10,000 เมกะวัตต์ ลากกริดขายไฟจากจีนยันสิงคโปร์ ก็พอจะเห็นภาพความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาแล้วใช่ไหมครับ นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่า พวกเขากำลังจะก้าวข้ามธุรกิจก่อสร้างแบบเดิมๆ ไปสู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดพลังงานของทั้งภูมิภาคเลย กลยุทธ์ในอนาคตของ PSG จะยืนอยู่บน 3 เสาหลักที่น่าสนใจมากๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ พลังงานน้ำ โดยจะไปพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบสูบกลับในประเทศลาว 2. คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะสร้างโซลาร์ฟาร์มขนาดมหึมา เพื่อส่งออกพลังงานไปขายทั่วภูมิภาค และเสาสุดท้ายคือธุรกิจเหมืองแร่ ซึ่งเป็นการขยายไปสู่การทำเหมือง เพื่อสกัดทรัพยากรที่สำคัญในภาคอุตสาหกรรม ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนร่างตัวเองเลย จากบริษัทรับเหมาก่อสร้างธรรมดาธรรมดาไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มด้านวิศวกรรม และโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวระดับภูมิภาค ซึ่งเป็นการยกระดับสเกลของธุรกิจไปอีกขั้นเลยจริงๆ แน่นอนครับว่าทุกบริษัทก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระวัง เราลองมาวิเคราะห์ PSG ในมุมของจุดแข็งกับจุดอ่อนกันดูบ้าง เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นครับ ถ้ามองในฝั่งจุดแข็งนี่ต้องบอกว่าแน่นมากครับ ทั้งประสบการณ์ที่โชกโชนกว่า 40 ปี มีระบบการจัดการโครงการที่ทันสมัย มีงานในมือหรือ backlog ที่รอรับรู้รายได้ในอนาคตอยู่ในระดับสูง แถมยังมีเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่ชัดเจนอีกด้วย แต่พอพลิกมาดูอีกด้านหนึ่ง จุดอ่อนที่สำคัญและเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การพึ่งพารายได้จากประเทศลาวที่สูงมากถึง 99%และยังต้องพึ่งพิงโครงการขนาดใหญ่แค่ไม่กี่โครงการ ซึ่งมันทำให้รายได้มีความเสี่ยงที่จะผันผวนไปตามรอบของการส่งมอบงาน หรือที่เรียกว่ามีความเสี่ยงจากกระจุกตัวค่อนข้างสูงครับ การทำความเข้าใจความเสี่ยง ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการวิเคราะห์บริษัทเลยนะครับ แล้วถ้าจะมองไปข้างหน้า มีอะไรบ้างที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษสำหรับ PSG คือนอกจากความเสี่ยงในการดำเนินงานทั่ว ๆ ไปอย่างเช่น ลูกค้ารายใหญ่ผิดนัดชำระหนี้ หรือการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในประเทศลาว หรือราคาวัสดุก่อสร้างที่ผันผวนแล้วเนี่ยมันมีอีกความเสี่ยงหนึ่งในตลาดการเงินที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยครับ นั่นก็คือตัวหุ้นของ PSG เองเคยถูกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขึ้นเครื่องหมายเตือนเรื่องความผันผวนของราคาที่สูงผิดปกติ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกในแต่ละประเด็นกันมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้เราลองมาสรุปภาพรวมทั้งหมดของ PSG กันอีกที ว่าเรื่องราวของบริษัทนี้เป็นยังไง ถ้าให้สรุปภาพของ PSG ตอนนี้มันเหมือนกับเรากำลังดูบริษัท 2 เวอร์ชันในร่างเดียวกันครับ เวอร์ชันแรกคือภาพของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ที่มีฐานการเงินมั่นคงมากๆ เชี่ยวชาญและหยั่งรากลึกอยู่ในประเทศลาว ส่วนอีกเวอร์ชันคือภาพในอนาคตที่เขาอยากจะเป็น นั่นคือมหาอำนาจด้านพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานสีเขียว ซึ่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด ที่มันเต็มไปด้วยโอกาสมหาศาล แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายและความเสี่ยงที่สูงเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อไปครับว่า การเดินทางครั้งใหม่ของ PSG ที่เราเห็นอยู่นี้ จะเป็นการพลิกโฉมที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หรือมันจะเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน